สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ สุดยอดเกจิแห่งเมืองเพชรนะครับ คือพระครูพันธ์นะฮะวัดหนองส้มนะออกปี 2522 นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านอีกแล้วครับ นะฮะเหรียญรุ่นนี้ก็เนี่ยไหมครับ ก็เป็นครูเหมือนกันเห็นไหม เวลาเราจะศึกษาพระที่เป็นพระเหรียญเนี่ยนะครับที่เกิดแกะจากบล็อกจริงเนี่ยท่านต้องดูริ้วดูรอยดูการแกะบล็อกเนี่ยจะต้องคมชัดนะครับคมชัด นะฮะ ตัวหนังสือคมชัดหน้าตา หลวงพ่อคมชัดนะฮะ นะครับ อันนี้ก็เป็นองค์ครูนะฮะที่นำไปเปรียบเทียบกับเหรียญอื่นๆได้นะครับว่า เหรียญที่จะต้องแกะบล็อกจริงเนี่ย สภาพจะต้องเป็นยังไงการปั๊มตัวหนังสือนะครับ พื้นเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสี้ยนต่างๆนะเส้นเสี้ยนเส้นอะไรอย่างเงี้ย ต้องดูนะครับ นี่คือ พระครูพันธ์นะฮะวัดหนองส้มท่านก็เก่งนะฮะเหรียญท่านก็เป็นพระอาจารย์ที่มีเป็นพระที่มีเขาเรียกว่ามีพุทธคมนะฮะ ที่เข้มขลังเหมือนกัน นะครับเป็นหลวงพ่อที่มีพุทธคมเข้มขลังนะฮะ อันนี้เป็นเหรียญลมดำนะครับลมดำสวยมากนะครับเนี่ยเป็นผมชมแล้วผมดูขนาดเราไม่ต้องใช้กล้องส่องเลยฮะมองด้วยตาเปล่าอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ความคมของใบหน้าหลวงพ่อเห็นไหมเวลาแกะดูบล็อกสดเนี่ย เห็นไหมครับตัวหนังสือความคมอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปส่องกล้องครับ ถ้าคนที่เป็นถ้ารู้ประวัติที่ผมบอกคือเราก็ไปดูจาก YouTube ไปดูจาก Facebook ของ รุ่น ของ เพื่อนๆคนอื่นๆหรืออาจารย์ท่านเก่งๆที่ท่านทำออกมาให้เราได้ชมกันเราก็ไปศึกษาประวัติแต่ว่าการที่จะมาดูเหรียญเนี่ยที่ผมบอกว่าจะต้องมีเหรียญเยอะๆจะต้องมีพระเยอะๆนะฮะมีหลายๆแบบมีหลายๆอาจารย์ นะ เราก็ไป ค้นหาอาจารย์ไหนเก่งๆปลุกเสกพระเก่งๆทำเก่งๆแล้วก็ไปศึกษามาแล้วก็ ไปเช่าหาถ้า ใหม่ๆหน่อยออกจากวัดแรกๆหน่อยก็ยังไม่แพงมากก็นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นพระปีลึกๆหรือว่าอาจารย์เก่าๆหรือที่ ก็อาจจะมีราคาแพงหน่อยหรือพระที่มีประสบการณ์ คนใส่แล้ว นะฮะอย่างพวกเหรียญพวกคูณอย่างเงี้ยเหรียญหลวงพ่อ ดังๆอย่างเงี้ยหลายๆองค์เนี่ย ก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นมาหน่อยแต่ว่าบางองค์เนี่ย พุทธคุณท่านเก่ง นะฮะปลุกเสกและขลังแต่ว่า อาจจะไม่ได้ดังใน เขาเรียกว่าในตลาดพระควรเล่นหาแต่ว่า ในพื้นที่อ่ะคนเขาก็อยากได้และหากันเยอะมาก นะครับในพื้นที่เนี่ยหากันเยอะ เดี๋ยวผมจะมีเหรียญอยู่อีกองค์นึงนะเดี๋ยวที่พื้นที่จังหวัดสงขลานี่หากันเยอะมากเลย น่าจะเป็นพระหลวงพ่ออินนะฮะเดี๋ยวผมคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงให้ดูว่ารูปร่างของเหรียญเป็นในหน้าตาเหรียญเป็นยังไง นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะที่รับชมนะครับฝากได้ดูเหรียญนะฮะนี่มีคือพระครูพันธ์นะฮะ วัดหนองส้มส่วนประวัติการจัดสร้างหรือประวัติหลวงพ่อเพื่อนๆ ก็ศึกษาใน YouTube นะครับปรึกษาใน YouTube หรือใน Facebook นะน่าจะมีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะฮะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ